5 4 3 2ไปเนาะอ่ะคุณอ๋องจ๋ามาร่วมงานจดทะเบียนเนาะอย่างเป็นทางการเลยวันนี้เป็นไงบ้างครับสมรสเท่าเทียม
ครับ เราต้องมาครับเราต้องมาเพื่อเราจะต้องมาประกาศกร้าวว่ามันคือความเท่าเทียมกันแล้วในวันนี้นั่นเองนะครับก็ดีใจที่วันนี้เกิดขึ้นสักทีหนึ่งหลังจากเราเนี่ยต่อสู้กันมาเป็น10
อ๋อ อืม
ปีนะตั้งแต่วันเริ่มแรกจนถึงวันนี้เนี่ยในที่สุดก็มีกฎหมายรองรับความรักทุกรูปแบบสักทีหนึ่งครับก็ดีใจ
เนาะ เออ เอออย่างเราเป็นยังไงจะมีการจดหรืออะไรอย่างนี้ไหมพี่อ๋อง
ก็เท่าที่คุยกันก็คิดว่าน่าจะต้องจดกันครับใช่ก็น่าจะจดแต่ว่ายังไม่ได้จดวันนี้ใช่ก็เดี๋ยววางแผนอีกทีหนึ่งว่าแต่คงไม่ได้มีงานอะไรใหญ่โตครับก็อาจจะแค่ไปจดทะเบียนกันเฉยๆใช่
อืม อ๋อ อืม คู่ของเราคบกันมาระยะเวลาเท่าไหร่
19 ปีนะ
โอ้นานมาก
นานมาก
อื ม
นานจนเกือบจะเบื่อกันแล้วเลยต้องรีบมัดมือชกแล้วให้เขาจดทะเบียนกับเราก่อน
เออคิดว่าการจดทะเบียนแบบสมรสเท่าเทียมมันมีประโยชน์หรืออะไรให้กับคู่รักในหลากหลายประเภทไหม
ครับ อุ้ยมันมีประโยชน์เยอะนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมรดกเอยทรัพย์สินต่างๆเอยหรือแม้กระทั่งเรื่องของ การเซ็นแทนกันเมื่อวันที่คนใดคนหนึ่งอาจจะ
อ๋อ อืม
ป่วยหรือว่าประสบอุบัติเหตุอะไรแบบนี้ครับมันจำเป็นนะเพราะบางทีอย่างเงี้ยบางบ้านเขาแบบคุณพ่อคุณแม่อาจจะอยู่ต่างจังหวัด
อืม อืม อ่า
กว่าจะมาเซ็นได้กว่าจะอะไรได้อย่างเงี้ยบางทีการมีทะเบียนสมรสแบบนี้ครับมันก็ช่วยทำให้เราแบบอุ่นใจกันมากขึ้นแล้วก็เป็นสิ่งยืนยันว่าเรามีตัวตนซึ่งกันและกันนะ
อืม อืม อืมหลายคนอาจจะแบบว่าเออจะแบบตัดสินใจว่าจดหรือไม่จดดีอะไรเราอยากจะมีอะไรแนะนำเขาไหมครับ
ครับ เอาจริงๆแล้วแต่คู่เลยคืออ๋องว่าถ้าเกิดสะดวกใจที่จะจดก็จดแต่บางคู่เขารู้สึกว่าไม่เขา happy อยู่แล้วก็ไม่จำเป็นอะไรเงี้ยครับคืออ๋องแล้วแต่มันแล้วแต่คู่เลยที่อยากจะใช้ประโยชน์จากตรงนี้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับอ๋องก็เลยรู้สึกว่ามัน
อืม อืม
ไม่สามารถบังคับกันได้อะไรเงี้ยก็แล้วแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าโอเคเราอยากจดก็จดกันได้
อืม เอาอยากให้แบบว่าฝากบอกหน่อยสำหรับใครที่จะจดตอนนี้เออมันผ่านแล้วนะ
ครับ จ้ะ
กฎหมายเท่าเทียมจดทะเบียนสมรสได้แล
ตอนนี้ครับกฎห้มายสมรสเท่าเทียมก็ผ่านแล้วเรียบร้อยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดอยากจะจดทะเบียนสมรสกันก็ยินดีด้วยล่วงหน้าเลยนะครับสำหรับทุกคู่ที่อยากจะใช้ชีวิตร่วมกันแล้วก็มีกฎหมายรองรับแบบนี้นะครับยังไงก็ใครที่อยากจดจดเลยครับอ๋อง
ว เออ จ้ะ อืม
support เต็มที่เลยนะยังไงกฎหมายออกมาแล้วเราก็จะได้ร่วมเฉลิมฉลอง celebrate ไปพร้อมๆกันครับ
อ่ะอย่างงานของพี่อ๋องตอนนี้ก็คือวิ่งโร่รับทุกสิ่งอย่างดีเจรับหมดพิธีกรรับหมดนักแสดง
รับทุกสิ่งทุกอย่าง ดีเจพิธีกรนักแสดง
นักแสดง กรรมการ commentator
กรรมการ commentator อินฟลูเอนเซอร์
เออ
นักร้องได้ไหม
ได้ก็ไปออกมาแล้วไงใช่ปะ
แต่เป็นนักร้องหญิงนะตอนนี้
อ๋อได้ได้หมด
ไม่เป็นนักร้องชาย
เปิดแล้วไงเออ
นะ <laughs> ก็รับทุกอย่างเลยครับตอนนี้จริงๆตอนนี้ก็งานก็เรื่อยๆนะครับพิธีกรอีเวนต์ก็ค่อนข้างเยอะอยู่ก็วิ่ง
ก็คือวิ่ง อืม เออจัดสรรหรือว่าแบ่งเวลาอะไรยังไงครับบอกว่าเออพี่ออกแบบรับงานแบบเกินไปหรือเปล่า
เอาจริงๆก็รับเท่าที่ไหว
อืม
ใช่วันหนึ่งก็10 งานก็ไหว
จริงเหรอ
เพราะว่าเราเงินมันขึ้นหน้าอยู่แล้ว
หน้าเงิน
ง่างเงินอยู่แล้วถูกนะรอเล่นเราก็ทำเท่าที่เราไหวครับจริงๆถ้าเกิดทำมากเกินมันก็ไม่ดีหรือน้อยเกินบางทีเราก็อาจจะ
เออ
ไม่โอเคได้เราก็เอาพอดีพอดีครับเอาเท่าที่เราทำไหวแต่
เออ
รับทุกงานนะครับอย่าเพิ่งคิดว่าอ๋องทำงานนี้ไม่ได้อ๋องทำงานนั้นไม่ได้ไม่จริงครับทำได้ทุกงาน
เออ เออ เออ
ขอให้ติดต่อมาก่อน
มันมีกฎหรือการแบบเขาเรียก recheck หรืออะไรต่างๆไหมเพราะว่าที่ผ่านมาเนอะดาราก็จะแบบนู่นนี่นั่นมีข่าวอะไรกันเยอะเลยที่ออกมา
ครับ ของอ๋องไม่มีนะคือจริงๆแล้วก็ส่วนใหญ่คนที่ติดต่องานมาทุกคนก็คือจะน่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็จะค่อนข้างมาสอบถามว่าทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้อะไรแบบเนี้ยครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วอ๋องก็จะทำให้ทุกอย่างนั่นแหละก็ติดต่อมาได้เลยครับไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรข้อแม้น้อยครับอ๋องอะแทบไม่มีข้อแม้เลย
ของเรา ไม่มีหรอ อืม แล้วกับคู่จิ้นเราล่ะต้องออกคู่กันไหมอย่างดาด้าหรือว่าพี่ต้นหอมเราต้องแพ็คคู่กันไปไหมหรืออ่ะเดี่ยวก็ได้อะไรก็ได้ เราต้อง
เดี๋ยวนะให้ฉันเป็นคู่จิ้นกับดาด้าอย่างเงี้ยหรอ
ได้ไหม
หรือฉันต้องเป็นคู่จิ้นกับต้นหอมอย่างนี้หรอ
โอ้ยเดี๋ยวนี้มันได้จิ้นบทได้แล้วพี่อ๋อง
ยูริ
ยูริ
หญิงหญิงนี่หรอ <laughs> ก็ไม่จำเป็นออกงานคู่กับใครก็ได้
เออ เออ
อ่องด้าก็ได้อ่องหอมก็ได้อ่องมะตูมก็ได้อ่องบุโกะได้หมดเลยทุกคน
หอมก็ได้ เออ เออเห็นไหม
เราถือว่าแบ่งงานกันทำได้ใช่แต่ถ้าเกิดอ่องงานเยอะกว่าเพื่อนก็ไม่ติดนะครับได้หมด
เออ เออ กับเรทหลายๆคนแบบมีขึ้นช่วงปีนี้ไม่ขึ้นหรอโอ้ย
โอ้ยโน ไม่เลยเลทน่ารักมากข้ามปีมาเลทก็ยังน่ารักเหมือนเดิมจ้ะจริงๆอันนี้การันตีนะว่าเลทอ่องก็คือน่ารัก
เรทแล้ว จริงเหรอ เออ
happy มาก
เออแต่บางคนก็บอกว่าพออายุงานมากขึ้นก็อาจจะไป
จ้ะ
แบบขึ้นนะอะไรอย่างนี้นะพี่
ไม่หรอกครับบางทีอ่ะด้วยเศรษฐกิจด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับเราก็ใจเขาใจเราเนาะเราก็เอาพอประมาณที่เรา
อืม
happy แล้วก็เหมาะสมกับเนื้องานของเราอะไรแบบเนี้ยเราก็ไม่ได้แบบ ปรับขึ้นโดดมากอะไรเงี้ยแทบจะไม่ปรับเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับใช่
ยืนยันค่าตัวน่ารักจ้างได้
ยืนยัน ค่าตัวน่ารักสมเหตุสมผลสมน้ำสมเนื้อเหมาะสมกับเนื้องานแน่นอนการันตีครับ
จ้างได้
จ้างได้จ้างได้
โอเคขอบคุณพี่อ๋องครับเดี๋ยวอินเสิร์ตถ่ายรูปมานะครับ
ค่ะขอบคุณครับ